สวัสดีค่ะ วันนี้สุนี ไชยรสค่ะ ในฐานะผู้อาวุโสสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย แล้วก็คณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้า เพราะว่าพี่น้องชนเผ่าเกี่ยวข้องกับเด็กทุกคนเลยนะคะ วันนี้เป็นเทศกาลต้องใช้คำนี้ค่ะ หกถึงเก้า สภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยมาจัดงานเนื่องในวาระวันชนเผ่าพื้นเมืองสากลวันที่ เก้า สิงหา แต่ครั้งนี้เรามาจัดที่กรุงเทพแล้วก็จัด สี่ วันเต็มเลยนะคะ ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร จะมีนิทรรศการตลอดทั้ง สี่ วัน แต่กิจกรรมอื่นๆก็จะเปลี่ยนที่บ้าง แต่อย่างน้อย หกถึงเจ็ด ค่ะ มีนิทรรศการที่มีทั้งความสวยงาม แล้วก็จิตวิญญาณของพี่น้องแต่ละชนเผ่าปัญหาที่เผชิญ รวมทั้งสิ่งที่พวกเขาเนี่ยได้ต่อสู้มา แล้วก็ทำให้คนในสังคมเข้าใจค่ะว่าชนเผ่านั้นคืออะไร บุกรุกป่าจริงหรือเปล่า หรือกลายเป็นคนที่ล้าหลังต่อสังคม มาดูนิทรรศการด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะลองพาชมค่ะ ว่านิทรรศการของเขาเนี่ยจะเนี่ยมีสีสันของเรื่องราวของพี่น้องชนเผ่ามากมายเลยค่ะ อาจจะพาไปย่อๆนะคะ ของจริงเนี่ยต้องเชิญพี่น้องเรามาดูค่ะ เพราะว่ามีความสวยงามมากทุกที่ หรือแม้แต่ฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมที่จัดออกมาอย่างดีเลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่มีทั้งวิถีชีวิตธรรมดาทั่วไปประจำวัน มีทั้งเรื่องอาหาร มีทั้งเรื่องสมุนไพร มีทั้งเรื่องวิถีชีวิตของการทำมาหากินของเอ่อพี่น้องเราแต่ละที่ ซึ่ง จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แบบว่าเราไปดูหนังฉาบฉวย แต่นี่คือวิถีชีวิตจริง แล้วก็สมุนไพรหรือการปลูกเขาเรียกว่าความมั่นคงทางอาหารเนี่ยจะอยู่ที่พี่น้องชนเผ่าเราเยอะมาก เพราะว่าเขาจะปลูก อะไรต่างๆมากมายนะคะ เวลาดูภาพนี้คนอาจจะนึกว่าพี่น้องชนเผ่าเนี่ยบุกรุกป่า แต่แท้ที่จริงแล้วชนเผ่าเราแต่ละแห่งเนี่ยอยู่กันมาบางทีเป็นร้อยกว่าปี แล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่เขาอยู่กันมายาวนาน แต่ว่าอุทยานได้ประกาศทับที่ของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ให้เห็นทั้งทะเลทั้งวิถีชีวิตทุกภาคค่ะ เรามาดูนิทรรศการกันนะคะ วันนี้ขอพาเดินชมว่าเขามีการ แสดงนิทรรศการที่มี แต่ละหมู่บ้าน เช่นครั้งนี้เนี่ยเขาพูดเรื่องกะเหรี่ยงสกอร์ แล้วก็พูดถึง วัฒนธรรมถุงย่ามกะเหรี่ยง เราจะเคยเห็นนะคะ ผ้าของกะเหรี่ยง รวมทั้ง การทำครัวอะไรต่างๆของเขา เป็นวิถีชีวิตที่ มีความเก๋ไก๋ด้วยนะคะ ลองเปิดประตูดู ท่านอยากเปิดดูไหมคะ แอน ทุกคนคือชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์ก็คือคน เพราะฉะนั้นไม่ว่าอยู่ที่ไหนเรื่องโลกร้อนเรื่องสภาพภูมิอากาศล้วนแต่กระทบถึงทุกคนนะคะ เป็นความพยายามที่เขาอยากจะสื่อออกมา แล้วถ้าเรามาดูตัวอย่างของบ้านห้วยมะกอก บ้านห้วยมะกอกเนี่ยคือแม่น้ำลา แม่น้ำห้วยมะกอก บ้านห้วยมะกอก ซึ่งถ้าพวกเรามาดูนิทรรศการเราจะเห็นว่า พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อยู่กับธรรมชาติมากเลยค่ะ แล้วเนี่ยเห็ดละโงกซึ่งเป็นอาหารชั้นดีของทุกคนราคาแพงด้วย แต่ว่าพี่น้องสามารถจะเก็บเห็ดละโงกอยู่ที่บ้านเหมือนเหมือนทางอีสานนะคะ เพราะฉะนั้นปกากยอยกตัวอย่างปกากยอคือคนมีความมั่นคงทางอาหารสื่อออกมาจากสิ่งที่เขาดำรงอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็จะใช้เศษไม้เศษอะไรต่างๆมาประกอบในการทำครัวในการอุ่นเขาเรียกความร้อนนะคะ หรือ แร่ฟลูออไรด์เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ชาวบ้านชอบนะคะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยจะมีแร่ทำเหมืองแร่แร่ฟลูออไรด์แร่ถ่านหินแร่อะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้พี่น้องเนี่ยไม่สบาย แล้วก็จนถึงวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูจะมีการคัดค้านเหมืองแร่หลายที่นะคะ อย่างที่นี่ก็คือเหมืองแร่เก่าที่บอกว่ามันได้ทำให้สูญเสียธรรมชาติไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เนี่ย มันทำให้เขาใช้คำที่สะเทือนใจมากว่าการ ระเบิดแร่แต่ละครั้งเนี่ยความรู้สึกเหมือนแผ่นดินไหว เพราะว่ากระทบต่อชีวิตของเขา แล้วก็ที่คนมากลัวโลกร้อนเนี่ยแท้ที่จริงอย่ามากลัวแต่เรื่องอื่นขอให้เป็นคิดว่าเหมืองแร่กับอุตสาหกรรมที่เข้าไปในชุมชนเนี่ยได้ทำให้โลกร้อนนะคะ อันนี้ก็ผ่านมาเร็วๆนะคะว่า อันนี้เป็นวิถีชีวิตของเขาทำตะกร้าสวยงามการเลี้ยงวัวบทบาทของผู้หญิงเนี่ยเราก็จะเห็นทุกมิติเลยนะคะ ที่นอกจากทอผ้าก็ทั้งทำอาหารทั้งเลี้ยงสัตว์นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นน้ำที่บอกว่าที่ไหนมีชนเผ่า ที่ไหนมีปกากยอเป็นต้น ที่นั่นมีน้ำที่นั่นมีป่า เพราะว่ายกตัวอย่างคำของปกากยอก็คือปกากยอก็คือคำว่าคน เพราะฉะนั้นเขาจะดูแลเนี่ยเขาใช้น้ำประปาของเขานะคะ ที่ไม่ต้องมาแบบเสียเงิน อันนี้เป็นสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เนื่องจากว่าหลังจากอุทยานประกาศทับที่ ก็มีการต่อสู้ผลักดันกัน แล้วพี่น้องก็พยายามจะลงแผนที่ให้ดูว่านี่นะแผนที่ของฉัน คุณอย่ามา mark เอง คุณกรุณามาให้ฉัน mark เองด้วยว่าฉันอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เขาก็จะพยายามช่วยกันทำ แล้วก็เป็นเรื่องที่เยาวชน ก็จะอันนี้ก็ต่อต้านโลกร้อนแบบพี่น้องปกากยอ ทำพิธีกรรมบางคนอาจจะมองว่าล้าหลังแต่ว่าความเป็นจริงนี่คือความเชื่อและพวกเขาไม่เคยทำให้โลกร้อนนะคะ บวชป่า บวชป่าก็จะเป็นเรื่องที่พวกเราจะเห็นอยู่เยอะมากเลยนะคะเนื่องจากว่าที่ไหนมีป่าเขาถึงจะอยู่ได้เขาไม่ใช่คนทำลายป่า อันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็นเรื่องของพิธีกรรมทั้งหมดเลยนะคะ เอ่อตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นภาพการ์ตูนซึ่งเขาก็จะพูดเรื่องของอุทยาน เนี่ยพื้นที่อุทยานประกาศตรงนี้แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นคนผิด แล้วก็ไม่เข้าใจวิถีไร่หมุนเวียนของชาวบ้านเนี่ย ทำให้เขาก็เลยต้องกลับมา ถูกจับบ้างหรือไม่ก็ต้องกลับไปใช้สารเคมีซึ่งไม่ใช่วิถีชีวิตของไร่หมุนเวียนนะคะอันนี้เป็นการ์ตูนน่ารักพวกเรามาดูด้วยนะคะเนี่ยผลงานของเขาชื่อว่า ไร่หมุนเวียนในวันที่โลกร้อน ซึ่งเรามาเราก็จะได้เห็นความรู้สึกของเขาแล้วอาจจะเข้าใจพี่น้องกะเหรี่ยงมากขึ้น ตรงนี้ก็กลุ่มสวัสดิการเด็กนะคะ ก็มาพูดกันเรื่องเด็กไร้สัญชาติก็มีมาพูดเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กที่มีผลต่อพี่น้องทุกชนเผ่านะคะก็มีบูธมี มีหนังสือเด็กเล็กด้วยนะคะ แล้วก็มีเสื้อซึ่งพี่น้องหลายชนเผ่าก็มาให้สัมภาษณ์ร่วมกันค่ะว่าเขาคิดว่า เงินเด็กเล็กเนี่ยซึ่งเด็กไร้สัญชาติจำนวนมากไม่ได้เลยแม้แต่เด็กได้สัญชาติก็ยังไม่ได้ครบถ้วนนะคะก็เป็นเรื่องที่พี่น้องชนเผ่าก็ลุกขึ้นมา ที่จะบอกเล่าแล้วก็ในนี้ก็มีเรื่องราวของเอกสารมากมายหลายโต๊ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของ เอ ไอ พี พี ก็เป็นหน่วยงานที่รณรงค์ของพี่น้องชนเผ่า ระดับสากล อันนี้ หยิบได้เลยนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์สุนีครับ
<laughs> หยิบได้เลยมีสติกเกอร์มาแล้วก็มาขอได้ใช่ไหมคะ
ครับผมแจกฟรีครับผม
มีสอง มีสองสี
สามครับ
เราสามนะ
<laughs> สีน้ำตาลหนึ่งครับผม
เรา อ๋อไม่เห็น เรามาช่วยกัน รับสติกเกอร์ไปรณรงค์นะคะสามสีแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าทำไมเราต้องสนับสนุนกฎหมายชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มชาติพันธุ์ นี่ นี่นะคะเรามีอันนี้แจกด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมเอกสารแจก
มีเอกสารก็มีหลายเรื่องมากมายที่น่าสนใจมี
อันนี้สินค้าจากกลุ่มชาติพันธุ์ภูไทยครับผม
สินค้าของพี่น้องสกลนคร ภูไทย
อันนี้สาวภูไทย อันนี้ก็หนุ่มรำมวยโบราณพรุ่งนี้
โอ้โห
ตอนบ่ายที่สวนลุมจะไปแสดงรำมวยโบราณครับผม <laughs> มวยโบราณก็ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติครับตัวนี้
อ๋อเตรียมไป ค่ะ ค่ะ
<laughs> หนุ่มๆจะมาพรุ่งนี้ครับมาเดินทางเย็นนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าครับผม
อ๋อ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการแสดงมากมายนะคะอันนี้เป็นนิทรรศการกับเสวนาตอนนี้ในห้องประชุมก็กำลังมีเสวนาเมื่อเช้าว่าด้วยเรื่องผู้หญิงห้าภาคตอนบ่ายเนี่ยว่าด้วยเรื่องเยาวชนตรงนี้นะคะเป็นเรื่องใหญ่ที่
<laughs>
จะเป็นแกนของการต่อสู้ช่วงนี้ เนื่องจากว่าเขาใช้คำพูดที่ดีมากเลยเมื่อเช้า ถ้ามีกฎหมายที่เขากำลังรณรงค์เข้าชื่อกันนะคะ ที่จะบอกว่าเนี่ยพรบสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย นี่เป็นกฎหมายเข้าชื่อหมื่นกว่าชื่อ เข้าคิวรออยู่สภา แล้วก็มีร่างกฎหมายอีกห้าสี่ฉบับของสสของพรรคการเมืองของพีมูฟกำลังจะเข้าสภา เขารณรงค์เรื่องนี้กันเยอะ เพราะเขาบอกว่าสิ่งที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้บอกว่าให้มีกฎหมายชาติพันธุ์มันยังไม่มี แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในกฎหมายนี้ เมื่อเช้าพวกผู้หญิงพูดออกมาน่าสนใจ เขาบอกว่าถ้ามีกฎหมายหนึ่งก็คือมีตัวตน เขาจะมีตัวตนความเป็นชนเผ่า แล้วก็มีตัวตนของเขา อันนี้ก็เรื่องโลกร้อน อย่าคิดแต่ว่ากะเหรี่ยงหรือชนเผ่าทั้งหลายทำให้โลกร้อน แท้ที่จริงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย พวกเขาเนี่ยกลับเป็นผู้รักษา คืออุณหภูมิโลกร้อนอะไรต่างๆ ไม่ใช่มาจากฝีมือของพี่น้องชนเผ่า แต่มาจากอุตสาหกรรมมาจากอื่นๆ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามจะบอกว่า สื่อสารให้ฟังหน่อยนะว่าพวกเขากำลังรณรงค์โลกร้อนด้วย แต่รณรงค์จากวิถีชีวิตเลย ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องสร้างทำ ไม่ต้องใช้งบประมาณ แต่เริ่มต้นได้เลยนะคะ ก็ ตรงนี้เราก็จะเดินผ่านมานะคะว่าตอนนี้หอศิลป์ก็คนเยอะมากเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีทั้งพี่น้องที่มาดูงานที่นี่ มางานปกติ แต่ว่ามีงานของพี่น้องชนเผ่าหลายเผ่า นี่ค่ะ วันนี้ก็พี่น้องจะมีสินค้ามาจำหน่ายกันด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เอาอะไรมาขายคะ
อ๋อมีปลาเค็มมีกระเป๋าค่ะ แล้วก็มีขนม มีขี้มอดนะคะ
ขนม แล้วมีเครื่องดนตรีด้วยเหรอ
ค่ะค่ะ
เขามาแสดง
มาแสดง
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ใช่ไหม
ที่นารีค่ะที่สวนลุมแล้วก็มีการสาธิตอาหาร
นึกว่า อ่ะแนะนำหน่อยนี่ นี่มาจากไหน จังหวัดไหน
จังหวัดจังหวัดพังงาค่ะเผ่ามอแกรน
จังหวัดไหน ขมอแกรนจากพังงา
ค่ะมีปลาเค็มจากทะเล
อืม
บ้านเราจะเรียกปลาหัวกรวด
อ่า
ปลาทู
เพราะฉะนั้นเวลามาเชิญชวนให้คนที่มาดูงานมาซื้อหน่อย
อ่า ใครที่สนใจอาหารทะเลสดๆนะคะ แล้วก็ขนมพื้นเมืองก็คือขี้มอด พื้นบ้านคือเผ่าคือมอแกรนนะคะ สตรีบ้านนะคะทำกันเองเพราะว่ามีการมาสอน
เออใช่พี่ก็ยังไม่เคยกินเลยนะขนมข้าวหม้อ
ที่ เป็นขี้มอดค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นขนมทั่วไปเนาะ
แล้วก็ปลาจากทะเลสดนะคะ ปลาพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการสาธิตอาหารทำอาหาร
อ๋อพรุ่งนี้อาหารอะไรเราจะโชว์
ที่สวน ยำเพรียงเป็นยำที่หายากในทะเล เป็นมันเหมือน เพรียงเหมือนเหมือน
ไม้
ที่มันอยู่ในขอนไม้ค่ะ ถ้าเป็นก็เหมือนไส้เดือนเป็นเป็นเพรียง แต่นี่เป็นเพรียงเป็นอาหาร
อ้าว เขาเปิดให้ชิมเนาะ
ที่ เปิดให้ชิมค่ะ เป็นอาหารที่กินแล้วของผู้ชายจะปึงปัง แล้วก็น้ำนมของผู้หญิงจะไหลดีค่ะ
วันที่เจ็ดที่สวนลุมค่ะสี่โมงเย็น
สวนลุมค่ะ สี่โมง ค่ะ เริ่มสี่โมง
อันนี้ก็วันก่อนไประนองเจอพี่น้องเราประจวบอะไรก็ได้ได้เจอปลาเหล่านี้ตลอด ทางนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
สินค้าที่แสดงตัวตนของพี่น้องชนเผ่า เราขายแต่เสื้อกะเหรี่ยงเหรอคะ
ค่ะ เป็นเสื้อกะเหรี่ยงจากเกาะทุเลค่ะ คนทอเป็นชาวกะเหรี่ยงที่หนีภัยสงครามในประเทศพม่าค่ะ จากเขตกองพลน้อยที่ห้าค่ะ ถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คืออยู่ตรงข้ามกับแม่สะเรียง แต่ลึกเข้าไปฝั่งรัฐกะเหรี่ยงค่ะ
เขายังพอได้ทอผ้าเนาะ
ค่ะ ยังทอผ้ากันอยู่ค่ะลายฝั่งโน้นจะไม่เหมือนปกาเกอะญอในไทยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรา
อืม
ถ้าเราช่างสังเกตนะคะ จะเห็นว่าลายเหล่านี้จะไม่เห็นในไทยค่ะ
เออตรงไหนนะ เออเออเออ
ถ้าให้คนปกาเกอะญอในไทยดูก็จะรู้ค่ะว่าลายแบบนี้จะไม่มีในไทยค่ะ
พี่ก็มีเสื้อกะเหรี่ยงหลายตัวไม่เห็น อืม
ค่ะ
อืมแต่ว่าเราก็ช่วยอุดทำให้เขามีรายได้ระหว่างลี้ภัยสงคราม
ค่ะ ก็คือ ส่วนตัวเองอ่ะช่วยเหลือผู้หนีภัยสงครามอยู่ค่ะช่วยเหลือคนกะเหรี่ยงที่หนีภัยในพม่าค่ะ
จ้ะ
อันนี้เป็นงานฝีมือจากกลุ่มที่เราเอาสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปกระจายให้ค่ะ
อืม ซึ่งตอนนี้พวกเราเป็นห่วงพม่ากันเยอะเนื่องจากว่ามีการประหารชีวิตนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะคะแล้วก็คนที่หนีภัยสงครามมาก็เยอะมากแล้วก็ลำบากมากทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันนะคะมาอุดหนุนกันได้ที่
ใช่
ชั้นห้าของหอศิลป์นะคะ
ร้าน ฉันค่ะ <laughs> ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะ เราอย่าลืมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของพี่น้องชาวเลซึ่งเราก็จะเห็นว่าชาวเลไม่ได้ทำลายทะเลเลยนะดูสิเครื่องมือหาปลาของเขาเนี่ยแบบเรียบง่ายแล้วก็ไม่ได้ทำลายล้างเขาใช้คำที่คุณนารีมักจะพูดถึงเป็นตัวแทนเสมอว่าชาวเลซึ่งมีมอร์แกนมอแกรนอุรักละโวยเขามีสามชนเผ่าเขาจะ ใช้ทะเลแบบหมุนเวียนก็คือ ช่วงไหนใช้แบบไหนเขาจะใช้ไม่ได้ทำลายล้างเขาจะไปแบบเหมาะสมและเครื่องไม้เครื่องมือก็เป็นแบบประมงพื้นบ้านไม่ใช่แบบที่เอาอวนลากเอาปลาเล็กปลาน้อยออกมาหมดนะคะแล้ววิถีชีวิตของเขาก็จะเรียบง่าย แน่นอนว่าพวกเขาเจอสึนามิแล้วก็โดดเด่นมากว่าพี่น้องชาวเลเนี่ยช่วยสถานการณ์สึนามิได้เยอะเขาสามารถดูแลตัวเองได้นะคะถ้าเราดู นิทรรศการของเขานะคะก็จะมี การประกอบอาชีพทอผ้าด้วยนะใครจะนึกว่าชาวเลไม่ได้ทอผ้าแต่แน่นอนเขาทำเรื่องของเอ่อเครื่องมือประมงเครื่องมือง่ายๆแล้วถ้าเราเห็นนะคะ หอยเขาก็จะมีการเก็บหอยซึ่งเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่า วิถีชีวิตแล้วก็อาหารพื้นบ้านพรุ่งนี้วันที่เจ็ดจะมีอาหารชาวเลมาแสดงด้วยนะคะแวะไปดูได้ที่เอ่อ สวนลุม <laughs> จะเรียกผิด ใช่ค่ะ
โอ้ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังอัดเทปอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ นิดเดียวได้เลย ค่ะ ก็นี่นะคะเรากำลัง
หนึ่งสอง
พี่น้องสี่สิบชนเผ่า
เต็มตัวได้ไหมคะขอเต็มตัวได้ไหมคะ
หนึ่งสอง
ชุดสวย เต็มไหมคะ
ค่ะ ก็
ขอบคุณค่ะ
เอ่อเราจะเห็นนะคะว่าในนิทรรศการเนี่ยมีพี่น้องเราเยอะแยะมากมายหลายกลุ่มหลายอาชีพ แล้วก็ มีทั้งเอ่อสี่สิบกว่าชนเผ่าที่มาวันนี้นะคะ ตรงนี้ก็ นี่ก็พี่น้องกะแยนะคะ พี่น้องกะแย สมุนไพรแช่เท้า น้ำมันนวด อันนี้ก็เป็นแบบสมุนไพรของพี่น้องกะแย ซึ่งคนมักจะไปเรียกว่ากะเหรี่ยงแดงนะคะ แต่จริงๆคือชื่อของเขากะแย
อ่าไม่ติดค่ะ
ค่ะ
วันนี้กำลังพาชม
แต่ว่าประเทศเราบ้านเราติด
นิทรรศการกับการขายของนะคะ ก็คือพวกเรามาได้นะคะหกกับเจ็ด แปดเก้าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะอยู่แค่หกกับเจ็ดใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะหกกับเจ็ดนะคะ เท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบมาอุดหนุนทั้งขนมแล้วก็ทั้งอาหารต่างๆ
ถั่วลายเสือขนม
อ๋อนี่งามอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นขนมงาตัด
อ่างามอนเนี่ยคนนิยมกันมาก บอกว่าช่วยรักษานู่นนี่นั่น
ค่ะข้อเข่ากระดูก
มีครั้งหนึ่งไม่สบายคนก็แนะนำให้กินงามอน อ่า เดี๋ยวมาอุดหนุนกันนะคะ แล้วอันนี้อะไรถั่ว
ถั่วลายเสือค่ะ
ถั่วลายเสือนะคะ ไม่ใช่ถั่วลิสงธรรมดา
เอาจังหวัดการันตี
ก็ ขายดีไหมขายดีไหม
ขายดีค่ะขายดีค่ะมีเหลือแค่นี้เองค่ะหนูเอามาลังหนึ่งหมดแล้วเหลือแค่นี้
อ๋อ เหรอเอาจะเหลือเหรอพรุ่งนี้ นี่งาดำงาขาวก็จะเข้ากันนะคะ คนนิยมแล้วก็งามอน เพราะฉะนั้นมีสามงาที่โอ้ขอโทษนะคะ <laughs> อ้าวสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
หนุ่มน้อยของเรา <laughs> เหนื่อยหน่อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของพี่น้องกะเหรี่ยงกลุ่มที่อยู่ริมน้ำสารวิน ก็คือเอ่อเรื่องเล่าจากห้องครัวเขาจะเริ่มจาก อุปกรณ์ใช้ชีวิตง่ายๆก่อนนะคะ แต่ว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่ง ซึ่งเดี๋ยวจะมีเรื่องราวบ้านท่าตาฝั่งเต็มไปหมดเลย อันนี้เสื้อค่อนข้างเก่าหน่อย แต่ว่าแสดงถึงภูมิปัญญาของเขายาวนานนะคะ เนี่ยถ้าเราเห็นนะคะ แม่น้ำสารวินเนี่ยเป็นแม่น้ำที่สวยงามอุดมสมบูรณ์เขาเรียกว่าบริสุทธิ์มาก ยังไม่มีเขื่อนแม้แต่เขื่อนเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อมีการจะสร้างเขื่อนสารวินทำให้พี่น้องบ้านท่าตาฝั่งบ้านศพเมยหลายบ้านเนี่ยตลอดริมน้ำเนี่ยลุกขึ้นมาคัดค้านสู้กันอยู่หลายปีจนกระทั่งถือว่าได้รับชัยชนะ ชัยชนะก็คือว่าไม่สร้างที่สารวินฝั่งไทย แต่ย้ายไปสร้างสารวินในประเทศพม่า เพราะว่าประเทศพม่าอนุญาต แล้วประชาชนพม่าไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะลุกขึ้นมา ต่อสู้เท่ากับประชาชนไทย อันนี้ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าเรื่องราวพี่น้องชนเผ่าก็ขึ้นอยู่กับประชาธิปไตยอยู่เหมือนกัน เขาจะได้สัญชาติ เขาจะได้สิทธิในการจัดการฐานทรัพยากร เขาจะได้ โอกาสที่ตัดสินใจร่วมว่าจะมาสร้างเขื่อนหรือไม่สร้างเขื่อนที่บ้านของเขาเนี่ยต้องให้เขามีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นพี่น้องท่าตาฝั่งพี่น้องบ้านศพเมยสารวินเนี่ยสู้ชนะแต่ กลับไปอยู่ที่ประเทศพม่าแล้วก็เดือดร้อนเหมือนเดิมเพราะถ้าสร้างที่ฝั่งพม่าน้ำก็จะไหลมาเป็นแม่น้ำสายเดียวกันนะคะวันนี้ก็เนี่ย ชีวิตของเขานะคะอยู่อย่างเรียบง่ายเพราะฉะนั้นพี่น้องจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำลายป่าเขาไม่ได้ทำลาย ความมั่นคงทางอาหารเขาช่วยเสริมความมั่นคงทางอาหารให้กับ กระบวนการอันนี้ก็ท่านท่าตะฝั่งเหมือนกัน ใช้ทำนาขั้นบันไดระบบเหมืองฝายธรรมดา ง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนแต่ว่าทำให้มันรักษาระบบน้ำได้แล้วถ้าเรารู้นะคะเมืองเหนือเนี่ยจะเรียกว่าระบบเหมืองฝาย แล้วก็อย่างอย่างบ้านท่าตะฝั่งเนี่ยก็เป็นปกากยอ ที่อยู่ในแม่ฮ่องสอนใช่ไหมคะแล้วก็ทำนาขั้นบันไดใช้น้ำตรงนี้ เนี่ยเขาก็พูดถึงเยาวชน ของเขา ซึ่งเขาต่อสู้เนี่ยเพื่อให้เยาวชนของเขาเนี่ยอยู่รอดอ๋อภาพนี้เอ่อต้องสังเกตนะคะนี่เป็นลุ่มแม่น้ำยวมแม่น้ำยวมก็คือเขากำลังมีการคัดค้านกันอยู่พี่น้องคัดค้านเรื่องอะไร ไม่ได้อยากให้ไม่ใช่ไม่อยากให้ข้างล่างมีน้ำใช้แต่การที่จะไปผันน้ำจากลุ่มน้ำยวมให้ลงมาสู่เขื่อนต่างๆที่อยู่ข้างล่างเขาถือว่ามันจะกระทบต่อวิถีชีวิตต้นน้ำของเขาสองก็คือมันไม่มีกระบวนการมีส่วนร่วมแต่ว่าตัดสินใจเลยว่าอ้าวน้ำยวมผันมาให้ลุ่มน้ำทางฝั่งภาคกลางหน่อยหรือภาคเหนือตอนบนซึ่งโดยหลักแล้ว เอ่อเขาไม่ค่อยทำกันเพราะว่ามันมีวิธีการจัดการน้ำที่ดีกว่านั้นนะคะเรื่องนี้กำลังคัดค้านกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตตื่นเช้ามาหาอะไรกินได้เลย อันนี้ก็ เด็กๆ เอ่อ เขาอยู่ชายแดนค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดระหว่างที่ กองทัพพม่ากำลังปราบปรามพี่น้องชนเผ่าที่อยู่ฝั่งพม่าในสถานการณ์ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เป็นภาพที่น่าสะเทือนใจนะคะมาดูกันนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของพี่น้องอมก๋อย พี่น้องอมก๋อยเนี่ยเขาคัดค้านเรื่องเอ่อ เหมืองแร่ถ่านหินที่อมก๋อยอันนี้ก็คือถ่านหิน ทำไมทั่วโลกจึงคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินอันนี้น่าศึกษามากง่ายมากเลยค่ะคลิกเข้าไปดูเลยว่าทำไมคนคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเพราะมันกระทบต่อวิถีชีวิตกระทบต่อเด็กๆกระทบต่อลำน้ำกระทบต่ออาหารปูปลาแล้วก็เมื่อกี้สัมภาษณ์ น้องๆที่นี่จากปกากยอเขาบอกว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุมากมายเลยเพราะว่ารถสิบล้อก็จะขนอะไรต่ออะไรเข้ามาเต็มไปหมดทั้งที่เขาเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านกระบดินซึ่งเขามีลำห้วยมีวิถีชีวิตที่ สุขสงบมากดูสิคะเนี่ยเขาใช้ชีวิตสุขสงบมากเลย ไม่มี ภาพไปอย่างสวยเพราะว่ามันเป็นวัสดุธรรมชาติที่พวกเขาเนี่ย อันนี้เป็นบ้านกระเบอร์ดินบ้านกระเบอร์ดินเนี่ยก็เป็นกะเหรี่ยงโพรงนะคะที่อยู่เชียงใหม่แล้วก็คัดค้านเหมืองแร่ถ่านหินอมก๋อยเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ถ่านหินเนี่ยมีเยอะแต่ความหมายก็คือว่ามันควรจะมีกระบวนการจัดการที่ไม่ใช่ว่าให้นายทุนมาระเบิดทำโรงไฟฟ้าแล้วมันก็จะทำให้เขาบอกว่าเนี่ย พื้นที่ทำเหมืองถ่านหินมันอยู่ตรงเป็นพื้นที่จิตวิญญาณของพี่น้องเขาเลยแล้วก็เขาทำนาข้ามบันไดทำพิธีกรรมทำอะไรต่างๆเยอะแยะแต่ถ้าหากว่ามีการระเบิดหินเอ่อเหมืองแร่อมก๋อยเนี่ยก็จะสูญเสียอะไรมากมายเนี่ยดูสิคะต้นไม้ใหญ่มาก ในอุทยานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เอ่อเราพบกันนะคะบอกว่าเอ่อบอกว่าพี่น้องชนเผ่าเนี่ยทำลายป่าพี่น้องชนเผ่าเนี่ยทำให้โลกร้อนพี่น้องชนเผ่าทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางชายแดนหรือสารพัดปัญหาที่พวกเราได้ยินนะคะขอให้มาดูนิทรรศการขอให้มาฟังเสวนาซึ่งมีอยู่ ตั้งแต่วันที่หกถึงเจ็ดอยู่ที่หอศิลป์นะคะตอนนี้ก็เมื่อเช้าเรื่องสตรีห้าภาคตอนนี้เรื่องของเยาวชนแล้วก็จะมีนิทรรศการนี้พรุ่งนี้ด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็มีเวทีมีหนังมีคลิปสั้น มาแสดงแล้วก็ตอนเย็นนะคะดนตรีในสวนที่สวนลุมค่ะก็จะมีการแสดงทั้งอาหาร กับ ดนตรีของพี่น้องชนเผ่าหลายหลาก สิบหกถึงสิบเก้านาฬิกาที่สวนลุมส่วนวันที่แปดอาจจะเป็นเวทีที่อยู่ไกลหน่อยศูนย์มนุษยวิทยานะคะพูดกันเรื่องฐานข้อมูลของพี่น้องชาติพันธุ์กับเวทีสมัชชาเยาวชนชนเผ่าอันนี้ก็น่าสนใจค่ะแต่อาจจะอยู่ไกลหน่อยไม่ไม่คึกคักเหมือนที่นี่แล้ววันที่เก้าเชิญนะคะเป็นเวทีที่รัฐสภา มาถกกันว่าห้าร่างกฎหมายเกี่ยวกับพี่น้องชนเผ่าส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชีวิตพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งมีกฎหมายเข้าชื่อสองฉบับแล้วก็มีกฎหมายของสภาสองฉบับมีกฎหมายของรัฐบาลหนึ่งฉบับกำลังจ่อคิวจะเข้าสภาพี่น้องเข้าชื่อรณรงค์ฝากความหวังกับกฎหมาย ฉบับนี้ซึ่งแน่นอนห้าฉบับนี้จะถูกหลอมรวมมาเป็นหนึ่งแต่ว่าไม่ง่ายแล้วก็ความเข้าใจเนี่ยจะทำอย่างไรให้คนที่อภิปรายสสสวในสภาเนี่ยเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกฎหมายเหล่านี้แล้วมันจะช่วยคำว่าช่วยชนชนเผ่าพื้นเมืองมันมีความหมายเท่ากับช่วยมนุษยชาติมันเท่ากับช่วยสังคมไทยนะคะเพราะว่าผลประโยชน์ของชนเผ่าไม่ใช่อภิสิทธิชนขอต้องการแค่ศักดิ์ศรีความเป็นคนแล้วก็ได้รับการยอมรับขณะเดียวกันทุกอย่างก็เดินไปด้วยกันอนุรักษ์ป่าด้วยกันธรรมชาติด้วยกันภูมิปัญญาวัฒนธรรมรวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ พี่น้องชนเผ่าสู้เขาคือคนไทย วันนี้สิ่งที่เขาเรียกร้องเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสัญชาติรอมานานเขาเป็นคนไทยเขารอกระบวนการได้สัญชาติ โดยเฉพาะเด็กๆที่ไร้สัญชาติแทบจะไม่มีโอกาสเรียนนะคะ เชิญชวนนะคะ หกเจ็ด ที่หอศิลป์ เก้าที่รัฐสภาค่ะ